สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวอุลตร้าแมนซื้อตัวใหม่มานะครับ
ครับ
นี่ มีสามตัวนะครับนี่ อีกตัวหนึ่งแล้วก็มีตับปีหลาดด้วย
ชื่ออะไรบ้างอะ
ตับปีหลาดเราไม่รู้ชื่อนะครับ เรามีแต่รู้ชื่ออุลตร้าแมนแต่ตัวนี้เราไม่รู้ คือเพราะเราดูไม่เหมือนเราตัวอะไร ตัวนี้เราดูเหมือนเบบี้อูด
อืม
แล้วว่าตัวนี้ดูเหมือนอุลตร้าแมน ไอร่างเนี้ยเป็นตับปีหลาดแต่ร่างเนี้ยเป็นตะวันไปดี
ครับ
เนี่ย มาลุยตู้อุลตร้าแมนโอ้ ลุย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 เร็ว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  เตรียมตัวไปไปไปเอ้ยเอ้ยเอ้ยอุลตร้าแมนกองกับอุลตร้าแมนน้อยกว่า ตอนกาอุลตร้าแมนก็ต้องดูต่อไปดูตะวันนะดูต่อดู ห้าไก่ ไก่
เอาพี่รันจะร้องเพลงให้เพื่อนๆฟังดูนะ สู้ต่อไป สู้ต่อไปแล้วอะไรต่อ สู้ๆอะ
ดูต่อไปดูตะวันนะดูต่อดูนี่หายไก่นี่มันแค่อะไรดูวันตะลึง ตีออกนอก
<coughs> พ่อขำพี่รันนะ พี่รันร้องเพลง โอ้โหมีขาตั้งกล้องแต่เราไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้อง
เกาะอยู่เนี่ย อุลตร้าแมนมันเกาะ
พี่รันชอบอุลตร้าแมนนะครับ
แล้วก็อุลตร้าแมนตัวจีโร่มากกว่า
ตัวไหนชื่อชิโร่
นี่
ไหนหน้าตาเป็นไงดูเพื่อนๆดูหน่อย โอ้มีเขาด้วยเหรอ
มันมีตาด้วย
มีท่าด้วย
มันสามารถเหวี่ยงไอ้เขาได้
โอ้
เหวี่ยงเขามัน
เขาถึงเรียกว่าซีโร่ใช่ไหม
เวลามันเตเว่นมันตายมันจะไม่ยอมไปพวกตับปีศาจเหรอเพราะตับปีศาจมันมาเยอะกว่าไง
ครับ
ไอเตเว่นมาด้วยไงเตเว่นตายไปก่อนไงเตเว่นไอตีโร่ก็เลยตาตีโร่ก็เลย
ครับ ช่วยอ่ะ
เสียใจด้วยแล้วตอนนี้จะโหดกว่าเดิมอีก
เป็นอย่างนี้นี่เองเรื่องราวของอุลตร้าแมนซีโร่
ตุ้ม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 
อันนี้ชื่ออะไร
เบบี้วูด
เบบี้ฮูดหน้าตาเป็นไงเขาดูหน่อย โอ้โห ดูยังไงถึงเรียกว่าเบบี้ฮูด
ดูว่ามันจะมีเขาที่เดียว
อ๋อ
แล้วมันก็ไม่มีมันมีไอ้สีแดงข้างหลัง
ครับ
สีแดงข้างหลังเยอะ แล้วคราวนี้มันก็จะมีสีตองมันตามตัว
ครับ
สีตองตามตัวรู้ป่ะว่าตัวไหนเก่งกว่าระหว่างตีโร่กับเบบี้วูดตีตัวตีตองกับ เอ็กแด
ไม่รู้เหมือนกัน
กับเอ็กแดเอ็กแดหายเอ็กแดไม่มี <laughs> อะไรว่าไอ้ตัวเนี้ยเหมือนหน้าเหมือนเอ็กแดนะ เนี่ยมันมีหัวโผล่มาตรงนี้ด้วย
อืม ครับ
เนี่ยเอ็กแดมันมีหัวแบบนี้
ครับ
เนี่ย